เตี๋ยวไก่มะระ อิ่มไม่อั้น หกสิบเก้า บาท นิ่มๆ นี่ ละลายในปากครับ ผมจะทดลองเนื้อน่อง จัดเลยครับ นี่ เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ มะระบุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้น หกสิบเก้า บาท อยู่ในหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์ครับ หลังเซ็นทรัลเวสเกต ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระตุ๋นยาจีน หกสิบเก้า บาท ก็จะมี เลือด คอ น่อง ตีนไก่ ลูกชิ้น ข้อไก่ แล้วก็ อาจจะเป็นส่วนปีกอก นี่ก็จะเป็นคอ นี่ก็จะเป็นเนื้อฉีก นี่ก็จะเป็นพวกผักครับ เป็นเครื่องปรุงครับ เราสามารถ เลือกใส่ได้ตามชอบ อันนี้คือมะระ ที่นั่งมีด้วยกันเยอะแยะครับ สามารถจอดรถได้ สะดวกสบายครับผม ที่นี่มีจอดค้างคืนนะครับ คืนละ สามสิบ บาทต่อวัน เลือดก่อนครับ ส่วนนี้คือหนัง ใครชอบหนังก็ จัดไป ส่วนนี้คือน่องครับ ตีนไก่ ตัวนี้เป็นข้อไก่ สะโพกครับ ยังไม่กินสะโพกเดี๋ยวกินไม่หมด อืมเราเข้าไปสะโพกไก่ อันนี้คือ คอ คอไก่ ส่วนตัวนี้เป็นไก่ฉีก
จะกินยา
เตี๋ยวไก่มะระ อิ่มไม่อั้น หกสิบเก้า บาท มีอาหารให้เลือกเยอะแยะครับ เป็นรวมๆประมาณสิบหม้อ เดี๋ยวลอง กินหนังก่อนครับ
อร่อย
นิ่มๆ
แกง
นี่ ละลายในปากครับ ดูน้ำแกงเขา น้ำแกงอร่อยอร่อยครับผม
ให้ไปแล้วนั่น
คำเดียว
นั่นไงนั่นไง ให้ไปแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อน
เป็นเสริมครับ พวก หนังไก่ทอด ส่วน แตงโมฟรีครับ ผมจะทดลองเนื้อน่อง จับเลยครับ นี่ เปื่อยดีครับ เราดูดจากกระดูกนี่ก็ ดูดจาก น่องได้แล้วครับเนี่ย มาทดลองตีนไก่กันครับว่าจะเปื่อย หลุด
อันนี้นี่
นี่เป็นคอไก่ครับ มีหนังติด เช่นกันครับ
โอ้ยไม่ต้องโดดขึ้นมา
ร้านนี้อยู่ที่ หมู่บ้านรัตนาธิเบศร์หลังเซ็นทรัลเวสเกตครับตรงที่ผมอยู่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก วันนี้วันอาทิตย์ก็ยังเปิดครับ น่าจะเปิดทุกทุกวันเปิดใหม่ๆ